สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ครัวแม่ออพ่อเปียกนะครับ วันนี้ก็ได้มะพร้าวอ่อนมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาแคะเอากะลาเขา แล้วก็ตรงหัวเขาเพื่อที่จะไปทำอาหาร เดี๋ยวมาดูว่าเราจะ เอาไปทำอาหารอะไร จะเอาไปแกงน่ะ แกงหรือผัดดีเนี่ยเนาะก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองดูนะว่าเราจะไปทำอาหารอะไรได้บ้างทำเมนูอะไรบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแคะกะลามะพร้าวกัน
ทำอะไรตาเปียก
แคะกะลามะพร้าวไปให้แกงไงแกงก็ได้ผัดเผ็ดก็ได้
เออ ใช่แล้วที่เราคลิปที่แล้วเราบอกว่า
จะแกงกะลามะพร้าว
จะแกงกะลามะพร้าวกัน คืออันนี้ล่ะค่ะ
เนี่ยตรงนี้เป็นหัวอ่อนเขาก็ใช้ได้ทำไมเราแคะเสร็จเราต้องแช่น้ำหน่อยนะเพราะสีเขาได้สวยอยู่
เนี่ยเห็นไหม นี่ นี่ เนี่ย พ่อตาเขาเคยทำแบบนี้แหละ
รับรองความอร่อย จะผัดเผ็ดก็ได้ผัดกุ้งผัดอะไรได้หมด
พ่อ ใช่ใช่เพราะพ่อก็เคยทำ สมัยโบราณอ่ะเขาทำกันทั้งนั้นแหละเพราะว่า มะพร้าวมั่งยอดมะพร้าวมั่งแกงได้หมด
โอเคเดี๋ยวเราจะแคะไปเรื่อยนะ มะพร้าวเราต้องใช้ลูกอ่อนนะ
ใช่
เพราะเราที่ใช้กะลาเขา
เนี่ยเห็นไหมได้หมดเลยนี่
อุ้ยกระเด็น
กระเด็นกระดอน <laughs> กระเด็นกระดอนเลยครับพี่น้องนี่ ความอร่อยอยู่ตรงนี้แหละ สมัยก่อนกินได้หมดน่ะของทุกอย่าง เอามาทำเป็นอาหารเมนูอาหารได้หมด คนโบราณก็หัวดีนะ
นี่กะลาเขานี่กินดีนะเคี้ยวออกหวานแล้วก็มัน นี่เราชิ้นใหญ่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหั่นมันชิ้นเล็กอีกทีนึงเวลาเราไปแกง
นี่คือวิธีที่ ทำ แคะออกมา เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราไปเจอกันตอนที่เราแกงแล้วกัน
ขั้นตอนแกง ต่อไปนะคะ
เราทำอะไรเนี่ย
อ๋อ จะทำแกงเขียวหวานกะลามะพร้าวจ้ะ นี่กะลามะพร้าวมีเครื่องเคียงต่างๆ
เอาแกงยังไงเขียวหวานไหนมีเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
ก็มีพริกเขียวหวาน แล้วก็ใบโหระพา แล้วก็มีไก่ มีกุ้ง แล้วแต่เราจะใส่นะ แล้วก็กะทิ แล้วก็ตัวช็อตเด็ดของเราคือกะลามะพร้าวค่ะ
เดี๋ยวนี้ โอเคเริ่มแกงได้เลยเนาะ
ค่ะ
อ้าว
อุ้ยเดี๋ยว
จุดเตาเลยนะ เริ่มจะวุ่นวายละ
<laughs>
เมื่อกี้จะทำข้างนอกเป็นไงข้างนอกเกิดอะไรขึ้นฝนตก
ใช่ ฝนตก
ย้ายมาทำในครัวข้างในจนได้
เดี๋ยวเปิดแก๊สก่อนนะคะ อันดับแรกเราเปิดแก๊สไปก่อน นี่
เสร็จแล้วใส่อะไร
ใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันก่อน
ใส่
นี่ เดี๋ยวรอให้แห้งหน่อยนึงแป๊บนึง แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว นี
ร้อนกระทะร้อนก่อนเหรอ
่
มันจะเป็นต้องให้ร้อนเดี๋ยวแล้วกระทะเนี่ย
เปล่าเปล่าน้ำมันมีอยู่ ให้มันแห้งน้ำหน่อยเฉย เนี่ยให้แห้งน้ำหน่อยเนี่ยไม่แห้งนะน้ำยังไม่แห้งเลย แป๊บหนึ่ง โอเคนะ
พอแล้วเยอะไปทำเป็นไหมเนี่ยกับข้าวเนี่ย
<laughs> เป็นอยู่ แล้วเราก็ตามด้วย พริกแกงเขียวหวาน นี่พริกแกงเขียวหวานนะคะพี่น้อง เอาพอประมาณแล้วทำไม่เยอะ
ใส่หมดเลยเยอะๆได้มันหวานจะได้อร่อย
หมดเลยเหรอ ตามใจ อยากเอาหมดเราก็จัดไป
ได้เผ็ด
คั่วให้หอมๆก่อน แล้วก็ค่อยๆเติมกะทิไปทีละน้อย กะทิเราก็ คั่วให้หอมก่อน แล้วก็ ค่อยๆเหยาะกะทิไปทีละน้อยก่อนนะคะ เหยาะไปก่อน ค่อยๆเหยาะไปเรื่อยๆ ให้หอมๆ
เยอะไหมพริกแกงเนี่ยถ้าจะเยอะเหมือนกันนะ
ใช่แล้วว่าเราออกหน่อยดีกว่า
เฮ้ยเยอะๆมันน้ำมันเข้มข้นดี
เอาอย่างนั้นนะตามใจ
เออ เพราะว่าพอพริกแกงมันน้อยแล้วน้ำมันจะหลงเหลงมันจะไม่อร่อยทั้งนี้น้ำมันข้นเข้มข้น
ได้เดี๋ยวเติมอีกกะทิอีกนิดนึงก่อนนะ ให้มันพอจะไม่แห้งไม่ไหม้หน่อย
เทไปเยอะได้เลย
เดี๋ยวเราจะต้องใส่ไก่ไง
ก็รู้แล้วมันไม่เป็นน้ำนี่จะใส่ไก่ได้เหรอเป็นไหมเนี่ยแกงเป็นไหมเนี่ย
เป็นเราก็ต้องค่อยๆใส่ไปให้มันหอมไม่ใช่ว่าใส่พรวดพลาด นี่
ไม่เป็นบอกก็สอนให้
บอกมา ใส่อะไรต่อมา
ใส่กะทิไปเยอะเลย
โอ้ยเดี๋ยวไว้ใส่ตอนหลังด้วยนะคะให้มันมีเป็นหัว
ก็รู้แล้วกะทิเรายังมีอยู่ เออพอเราคนไปเอาไก่มารวนใส่ได้เลย หยิบเนื้อไก่มาใส่
นี่มีผู้บรรยายก่อนนะคะ ไก่ค่ะนี่ ใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะนี่ รู้สึกว่าจะเยอะนะเนี่ย <coughs> เข้มข้นจริงด้วยนะเนี่ย
นี่ใส่ไก่แล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้โหกลิ่นหอมมากเลย
น่ากินไหมล่ะ
เอากะทิมาเทใส่ได้แล้ว
เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวหยิบกะทิก่อน นี่ กะทิของเรา เดี๋ยวนะจ๊ะ
เทใส่เยอะเลยเพื่อแค่เขาสุกเลยตอนนี้เราอยากปรุงเครื่องแล้ว
รู้แล้วเดี๋ยวเทค้าให้คนหน่อยนึง
เทใส่อีก ทำไมต้องให้บอกให้สอนทำให้เป็นแน่เลย
ทำเป็นก็ค่อยๆสิตัวเองต้องใส่แล้วก็คนก่อนให้มันข้นมันเข้ากับน้ำก่อนไม่ใช่ว่าใส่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 อย่างเดียว
เรา
ใจเย็นๆ
เอาพอไปใส่ตอนใส่ไปใส่ตอนสุกอีกรอบหนึ่ง
เห็นไหม
เอาปรุงเครื่องได้แล้วแม่คุณ
จ้าทูลกระหม่อม เครื่องปรุงนะจ๊ะ
อะไรนะ ใส่อะไรไป
ปรุงรส ผงปรุงรส แล้วก็ น้ำตาล น้ำตาล ใส่อีกนิดหน่อยจะได้อร่อย เครื่องปรุงรส รสดี ใส่ไม่เยอะหรอกค่ะ เริ่มจะส่งกลิ่นหอมแล้ว
น้ำปลาใส่ยาง
<coughs> รสชาติ
น้ำปลาจะใส่เยอะนะเพราะเครื่องแกงเรามันเค็มอยู่แล้ว
กลมกล่อม ใช่เราเหยาะนิดหน่อยพอ อีกนิดนึง เริ่มหอมแล
อ้าวชิ้มดูดิ
ว รสชาติ
ตอนนี้ต้องลองชิมดูก่อนเป็นไง
เป็นยังไงเป็นกัน อร่อย เผ็ดหวาน กลมกล่อมจริงๆเลย ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย เผ็ดหวานพอดีเลย อร่อย
เดี๋ยวปล่อยน้ำก็เดือดสักพักหนึ่ง คนๆไปเดี๋ยวอย่าให้กะทิเขาแตกมัน
ใช่
เดี๋ยวเราจะรอจนให้หมูเขาสุกนะแล้วน้ำตรงกะทิ
ไก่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 
ไก่สุก ต่อไปเราก็จะใส่อะไรดีใส่กุ้งเข้าไปด้วยไหม
ใส่ กุ้ง
ไหนดูกุ้งดิ
<laughs> นี่ <laughs> กุ้งตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ดูสินี่
ใส่เข้าไปเลยเพราะกุ้งเขาสุกเร็ว
ตัวใหญ่ นี่เลย โอเค
ต่อไปพระเอกของเราตามใส่พระเอกของเราเลย
คือ กะลามะพร้าวค่ะ นี่ ใส่หมดเลยนะคะเนี่ย โอเค
ตามด้วยกะลามะพร้าวตอนนี้เราก็จะต้มเข้าไปนิดนึงเพราะว่ากะลามะพร้าวเนี่ยเขาเนื้อเขากะลาเขากรอบอยู่เราจะไม่ต้มนาน
นี่ เดี๋ยวจะ
เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราใส่เครื่องใส่แล้วก็ปรุงได้ตอนนี้เราสามารถที่จะเอาขึ้นแล้วมาทานได้เลยเดี๋ยวรอให้เขาเดือดสักนิดนึง กลิ่นหอมมากเลย ใครไม่เคยลองก็ลองนะครับแกงกะลามะพร้าว สูตรโบราณ มีแต่คนโบราณเขาเคยทำคนรุ่นใหม่นี่ไม่มีใครทำกินเลยครับ
<laughs> รุ่นตารุ่นยายนี่แหละ เขาทำกินกัน
จะใส่อะไรเนี่ยเร็วยุง
นี่ต้องใส่พริกก่อน
เทใส่ไปเลย
นี่แม่ลูก โอ้ย ตัวเล็กตัวน้อยทำอะไรพัง
เสียงแมวเล่นอะไรหล่นไม่รู้เนี่ย
นี่ แล้วเราก็จะตามด้วยใบโหระพา พระเอกของเราอีกชิ้นหนึ่งคือใบโหระพาค่ะ
ไม่ต้องคนต่อไปแล้วก็เดี๋ยวสักครู่เราตักเสิร์ฟได้เลยโอ้โหสีสัน้ดูน่าทานมากเลย
โอ สีสันน่าทานไหม
กลิ่นหอมมากๆใครไม่เคยลองก็ลองครับแกงเขียวหวาน ไก่กุ้งกะลามะพร้าวเป็นอาหารที่อร่อยมากๆถ้าทำกินแล้วจะติดใจ เป็นไงครับหน้าตา แกงเขียวหวานกะลามะพร้าว ใส่ไก่ใส่ไก่ใส่กุ้งโอ้โหดูสีสันน่าทานมากอร่อยมากไหนแม่ออยกชามขึ้นเด้
โอ้
น่าทานไหมดู
น่าทาน
แกงอะไรนะแม่ออ
แกงเขียวหวานกะลา มะพร้าวค่ะ
แกงเขียวหวานไก่กะลามะพร้าว
ใช่ใช่แกงเขียวหวานไก่กะลามะพร้าวใส่กุ้งด้วย แล้วแต่เราอยากใส่อะไรก็ใส่ไป
ถ้าชอบก็ช่วย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ